ขออนุญาตนิดเดียวย้อนกลับไปตอนที่ไปเจอร่างของผอ.รพินดิตทัพผอ.เป็นผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณเทศบาลเมืองกำแพงเพชรคุณผู้ชมคงจำได้นะครับเมื่อวานนี้ที่เราตามคดีนี้เพราะวันนี้มันมีเรื่องที่ทางครอบครัว กำลังคิดว่าผอ.น่าจะถูกเอาตัวมาฆ่าคุณผู้ชมครับผอ.เองเนี่ยพบว่าเป็นศพเปลือยผมเล่าย่อๆกันแล้วกันที่หน้าบ้านพลักแล้วก็ศพเปลือยของผอ.เนี่ยมันมีข้อพิรุธก็คือว่า สภาพศพที่คอเนี่ยเห็นบอกว่าใช้กางเกงใช่ไหม
ใช่กางเกงรัดคอใช่ค่ะ
ในการผูกคอคุณผู้ชมครับอันนี้คือกางเกงส่วนที่ขาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็นเสื้อซึ่งมันถูกไหลลงมากองอยู่ที่ปลายเท้าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาก็มีการสงสัยว่าเรื่องนี้มันแปลกๆอย่างแรกเลยพอหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับเราเมื่อวานนี้ทีมข่าวไปได้วงจรปิดว่าผอ.เนี่ยจริงๆแกเนี่ยไปงานและแกก็แวะกินข้าวกับเพื่อนๆที่เป็นพวกในอำเภออะไรต่างๆเนี่ยนะวงจรปิดที่ร้านอาหารเราจะเห็นว่าผอ.เนี่ยเดินมาที่ร้านอาหารแล้วก็นั่งกินข้าวกับเพื่อนๆโดยผอ.เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดจนกระทั่งแกกลับแล้วพอแกกลับเดี๋ยวขอเปิดภาพตอนวงจรปิดตอนแกกลับหน่อยก็ได้นะฮะตอนแกเดินกลับเนี่ยก็จะเห็นว่าแกเดินออกมาคนเดียวแต่ในความเป็นจริงเนี่ยจะมีขบวนรถของเพื่อนๆเนี่ยค่อยๆขับตามมาด้วยคุณผู้ชมครับหลักฐานใหม่อยู่ตรงนี้ฮะกลับมาตรงนี้ฮะหลังจากที่เกิดเรื่องเราเองเนี่ยวันนี้ให้น้องณัฐวุฒินะฮะไปตามดูเพราะบ้านของผอ.เนี่ยศพผอ.ไม่ได้ตายในบ้านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ศพผอ.เปลือยแล้วก็แขวนอยู่ตรงกิ่งมะยม
ค่ะ
หน้าบ้านแล้วชุดที่แขวนคอก็ไม่ได้ชุดที่ผอ.ใส่ไปกินเลี้ยงเมื่อตอนหัวค่ำ ปรากฏวันนี้เราได้วงจรปิดเป็นวงจรปิดที่เราไปดูว่าถนนเนี่ยก่อนจะเข้าบ้านผอ.เนี่ยมันมีรถใครตามมาหรือไม่คุณผู้ชมดูวงจรปิดฮะเราไปเจอรถผอ.ถูกป่ะเมย์
ใช่ค่ะวงจรปิดชุดนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณตีเอ่อห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีซึ่งนี่เป็นเส้นทางที่ผอ.จะขับรถกลับบ้านจากร้านอาหารเนี่ยนะคะแล้วจุดนี้ที่เราได้กล้องวงจรปิดมาเนี่ยเป็นจุดที่อยู่ห่างจากบ้านหนึ่งกิโลเมตรค่ะก็จะเห็นแค่รถของผอ.คันเดียวเท่านั้นไม่มีรถต้องสงสัยขับตามหรือว่าขับนำแต่อย่างใดเลยนะคะ
อ่า
แล้วก็นอกจากนั้นค่ะสามมุมเสร็จแล้วนะคะมันจะมีกล้องวงจรปิดอีกชุดหนึ่งตั้งแต่สะพานจุดก็คือข้ามแม่น้ำปิงอันนี้ของที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะหลังจากผอ.ขับรถออกจากเมืองกลับจากร้านข้าวต้มเนี่ยจุดนี้ที่เราไปไล่เช็คเนี่ยก็ปรากฏว่ากล้องวงจรปิดหลายตัวก็เห็นรถผอ.คันเดียวไม่มีรถนำและไม่มีรถตามอีกเหมือนกัน
อืม แต่ความแปลกของคดีนี้เราดันไปเจอเบาะแสพร้อมกับทางตำรวจก็คือว่าคุณผู้ชมครับผอ.ถ้าแกกลับบ้านเนี่ยนะฮะแกก็ควรจะเข้าบ้านเลย
อืม
อยู่ๆตำรวจไปเจอว่าจากวงจรปิดมันไม่มีตัวรับแล้วนะฮะก็คือกล้องมันขาดไปแล้วเพราะมันไม่มีกล้องแล้วหลังจากนี้ตำรวจไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
ใช่ค่ะ
ตำรวจไปถอดโทรศัพท์มือถือผอ.ดูฮะว่าแกไปไหนแกเข้าบ้านเลยหรือเปล่าคุณผู้ชมครับกลับมาตรงนี้ฮะหลังจากเห็นว่ารถผอ.ไม่มีใครตามอยู่ๆวันนี้น้องณัฐวุฒิไปได้ข้อมูลว่าชุดสืบเขาไปเจอว่ารถผอ.คุณผู้ชมครับไปจอดที่ลานดินเป็นลานดินหลังถนนอบจเดี๋ยวดูนะฮะไม่ได้เข้าบ้านนะฮะก่อนจะเป็นศพเปลือย อยู่ๆเดี๋ยวไปดูภาพตรงลานดินสักนิดหนึ่งตรงจุดนี้น่าสนใจคุณผู้ชมฮะเพราะมันกลายเป็นว่ารถเนี่ยขับเลยจากบ้านไปประมาณสักกี่เมตรนะ
สามร้อยเมตรค่ะ
สามร้อยเมตรและที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือคุณผู้ชมฮะ เขาไปเจอสัญญาณมือถือของผอ.เนี่ย เหมือนกับว่ารถจอดอยู่ที่นี่
ค่ะ
ประมาณสิบนาที
ใช่ค่ะ
นี่ฮะถึงลานดินแล้วนะฮะ คำถามก็คือรถมาจอดอะไรที่ลานดินตรงนี้สิบนาทีคุณผู้ชมฮะตรงนี้ไม่มีวงจรปิด
อืม ค่ะ
แล้วพอทีมงานเอาภาพตรงลานดินเลยก็ได้นะฮะที่นักข่าวไปเดินตรงลานดินขึ้นมาเลยฮะ โดยตอนที่วันนี้น้องณัฐวุฒิไปสำรวจที่ลานดินเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เขาพบว่ารถผอ.เนี่ยมาจอดตรงนี้สิบนาที
อืม
แล้วหลังจากนั้นรถของผอ.เนี่ยก็ขับกลับไปที่บ้านแล้วกลายเป็นศพมันก็เลยมีคำถามว่าผอ.มาทำอะไรกับใครตรงจุดนี้ ก่อนที่สุดท้ายเลยเนี่ยผอ.จะกลายเป็นศพเปลือย
อืม
แล้วก็ถูกแขวนอยู่ตรงหน้าบ้านคุณผู้ชมดูเส้นทางที่เราทำให้ดูนะฮะจากตรงบริเวณก็คือร้านอาหารถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขับไปเนี่ยคือลานดินเนี่ยเห็นบอกมันต้องเลยบ้านไปก่อนป่ะเม
สามร้อยเมตร ใช่ค่ะต้องเลยบ้านถูกค่ะ
มันต้องเลยบ้านไปก่อน คือโดยหลักแล้วผอ.ควรเลี้ยวเข้าบ้านแต่ผอ.เลยไปก่อนเหมือนกับตำรวจกลางว่าผอ.ไปคุยกับใครและแถวนี้คือที่ทำงานอบจ
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะผอ.แกดูเรื่องงบนะฮะยุทธศาสตร์เกี่ยวกับงบประมาณแล้วแกไปคุยกับใครสิบนาทีรถวนกลับมาที่บ้านปรากฏว่าผอ.กลายเป็นศพนอกจากนี้คุณผู้ชมครับ วันนี้ตอนเราลงไปที่ลานดินเนี่ยนะฮะ ตอนที่น้องณัฐวุฒิไปถึงเราไปเจอว่าตรงนี้ก็คือถนนหลังอบจซึ่งเป็นลักษณะลานดินโล่งโดยจุดดังกล่าวชาวบ้านเนี่ยจะมากลับรถรวมถึงเป็นเส้นทางที่เข้าด้านหลังอบจแต่ตอนที่เราลงไปถึงเนี่ยใครจะเข้าไปในอบจเข้าไม่ได้นะฮะเพราะมันจะมีประตูรั้วปิด
ค่ะ
จะมาได้อย่างเดียวคือมากลับรถเพราะเลนมันใหญ่หน่อยคำถามก็คือแล้วผอ.ไปอยู่แถวนี้ทำไมสิบนาที
สิบนาที
อันนี้คือเรื่องที่แปลกมากเราเองก็ลงไปพื้นที่ตรงนี้ แล้วปรากฏว่า
ค่ะ
เราก็ไปถามชาวบ้านว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันมีวงจรปิดหรือเปล่าปรากฏว่าลักษณะลานดิน
ค่ะ
มันก็ไม่มีวงจรปิดถูกไหมฮะเมย์
ใช่ค่ะ มันไม่มีวงจรปิด เพราะว่าทางทีมข่าวของเราไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางที่ขับเลยไปตั้งแต่เลยบ้านไปเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปจอดตรงลานดินสิบนาที
อ่ะ
ไม่มีกล้องวงจรปิดจับได้
คือขออภัยไม่ใช่ไม่มีกล้องวงจรปิดมีวงจรปิดแต่ใช้ไม่ได้
มันเก่าใช้การไม่ได้ค่ะ
นี่นี่คือลานดินนะฮะ ที่กำลังจะบอกคุณผู้ชมกล้องก็ดันใช้ไม่ได้เพราะเป็นกล้องรุ่นเก่าแล้วผอ.ดันไปโผล่อยู่สิบนาทีก่อนจะตายกลับมาตรงนี้นี่คือเปาะที่หนึ่งคุณผู้ชมครับปรากฏว่าพอเราไปตรงลานดินนั่นคือจุดที่ผอ.ขับเลยไปแล้ว
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นวันนี้เราไปที่บ้าน
ค่ะ
ไปดูตอนสำรวจบ้าน สิ่งที่เจอพิรุธอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฮะภาพที่น้องณัฐวุฒิไปที่บ้านผอ.ฮะ วันนี้พอเราลงไปที่บ้านคุณผู้ชมครับเราไปเจอว่าบริเวณรอบๆบ้าน เดี๋ยวคุณผู้ชมโทษทีนะไม่ได้พูดไม่เพราะนะจะเจอกองขี้หมาอยู่หลังบ้านใช่ไหม
ที่ของมนุษย์
เออขี้ของมนุษย์ไม่ใช่ขี้หมาโทษทีเมื่อกี้เพราะว่าตอนแรกเขาสงสัยที่บ้านนี้มันมันมีหมาที่เดินเพ่นพ่านอยู่
ค่ะ อืมอืมอืมค่ะ
เป็นยังไงเม
คือชุดสืบสวนเนี่ยวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านอีกครั้งหนึ่งนะคือคงจะต้องมีข้อสงสัยแหละตำรวจถึงลงไปดูอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าให้ร้อยเวรกับชุดสืบเนี่ยไปตรวจสอบรอบบ้านเพิ่มเติมแล้วก็ด้านหลังบ้านเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ทางด้านตำรวจไปเจอลักษณะอุจจาระเหลวติดอยู่ที่ท่อ
นี่
พี วี ซี เบื้องต้นก็ต้องไปตรวจสอบ
ได้ไหมขอให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่ง
มันจะมีหลังบ้านตรง
หลังบ้านนะฮะ
ตรงที่เป็นกระเบื้องแตกๆ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเราไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ที่เขากันเอาไว้นะฮะก็คือใกล้ๆกับต้นมะยมเนี่ยเราไม่ได้เข้าเพราะตำรวจต้องเก็บหลักฐานแต่อันนี้คือเลยไปหลังบ้าน
เนี่ยค่ะจุดนี้ค่ะ
มันจะมีภาพเนี่ยฮะที่เขาไปเจอกองอึเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ
เนี่ยค่ะ
นี่คือสิ่งที่ไปตรวจสอบบ้านของผอ.รพิน โทษทีที่ต้องให้ดูเพราะตำรวจก็กำลังสงสัยว่าถ้าผอ.กินเลี้ยงกับเพื่อนผอ.คงไม่มานั่งอึก่อนจะไปผูกคอตายเพราะว่าไปอึในบ้านก็ได้แล้วไหนยังจะมีเสื้อผ้าอีกถ้าผอ.จะฆ่าตัวตายก็ถอดเสื้อตัวเองดิแต่ผอ.ไปเอาผ้าชิ้นอื่นมาผูกคอนี่คือจุดที่เขาไปเจออึนะฮะติดอยู่ตรงท่อ
ค่ะ
พี วี ซี คือกำลังสงสัยว่าอึอันเนี้ย ไม่น่าใช่อึของผอ.
ค่ะ
แล้ววันนี้ตอนที่น้องณัฐวุฒิไปสำรวจบ้านคุณผู้ชมดูฮะทำไมถึงคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องการฆ่าตัวตายเราแพนกล้องไปเจอตรงห้องน้ำเดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะตรงห้องน้ำจะมีสายไฟผูกอยู่กับคือ นี่ฮะภาพนี้ฮะ ถ้าผอ.จะฆ่าตัวตายผอ.ควรมาฆ่าตัวตายตรงนี้ได้ไหมเพราะมันอยู่กับห้องน้ำและมีสายไฟผูกอยู่ด้วยแต่ผอ.เลือกที่จะไปฆ่าตัวตายหน้าบ้านอย่างนั้นเหรอมันเลยเป็นจุดที่ตำรวจเขาสงสัย กลับไปที่สายไฟเมื่อกี้นี่ก่อนนี่อันนี้คือตรงบริเวณห้องน้ำ
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีสายไฟอยู่เยอะมากบ้านของผอ.เนี่ยนะฮะ เขาก็เลยกำลังคิดว่าถ้ามันมีสายไฟผอ.ควรตายตรงนี้ ทำไมถึงต้องไปเปลือยอยู่หน้าบ้าน นี่คือจุดแปลกจุดที่สองคุณผู้ชมฮะนอกจากอึ ขณะเดียวกันวันนี้พอเราไปสำรวจรอบบ้านสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราเองเนี่ยนะครับ ได้ไปพูดคุย กับทางด้านของ พยาน
ค่ะ
พยานรายนี้ก็คือคุณยุพาคุณผู้ชมครับคุณยุพาบอกว่าเรื่องนี้แปลกหลายอย่างโดยเฉพาะการแต่งกายของผอ.ปกติผอ.แกจะเป็นคนเนี้ยบคุณผู้ชมครับ เวลาแกออกจากบ้านเนี่ยแกจะไม่ใส่ขาสั้นแกจะแต่งขายาวตลอดซึ่งมันผิดแผลกจากศพที่เจอ เพราะศพเปลือยไม่ใส่เสื้อผ้าอีกทั้งตอนไปเจอศพตำรวจตรวจสอบลูกบิดประตูบ้านกุญแจบ้านไม่เจอการไขกุญแจเข้าไปด้านใน คำถามก็คือถ้าย้อนภาพกลับไปเมื่อวานที่มีสิ่งของกับเสื้อผ้ากองอยู่ตรงข้างต้นมะยม คำถามก็คือว่าผอ.ไปเอาเสื้อผ้าที่ไหนมาผูกคอซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะเฉลยให้ฟังเนี่ยนะฮะแต่เขาสงสัยคนจะผูกคอแก้ผ้า
ค่ะ
แต่ไปหาชุดอื่นมาผูกมันเป็นไปได้ยังไง แล้วผอ.เป็นคนรักสะอาดคงจะไม่ถอดรองเท้าก่อนที่จะขึ้นไปแขวนคอเขาก็เลยสงสัยฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เรื่องนี้ถามว่าเป็นคนร้ายฆ่าได้ไหมเขาบอกเอาจริงโจรขโมยแถวนี้ไม่ค่อยมี
อืม
แต่วันนี้ตอนน้องนัทไปสำรวจบ้านน่ะรู้สึกมันจะมีภาพที่น้องนัทเดินสำรวจบ้านคุณผู้ชมครับบ้านผอ.เข้าได้เลยนะ
อืม
ใช่ไหม
เป็นบ้านต่างจังหวัดที่เหมือนไม่ได้มีกำพงกำแพงอะไรแต่เหมือนเข้าทางด้านหน้าบ้านอย่างเดียวแต่สิ่งหนึ่งที่ทางด้านเพื่อนบ้านก็คือคุณยุพาให้ข้อมูลเนี่ยน่าสนใจนะคะเพราะว่าบ้านแถวเนี้ยคือเขาเหมือนรู้จักกันหมดปกติเนี่ยบ้านคุณยุพาเลี้ยงหมาไว้สองตัวแล้วก็ถ้ามีรถกระบะเข้ามาเนี่ยหมามันถ้าเป็นคนแถวนี้จะไม่เห่านะแต่คืนที่เกิดเหตุเนี่ยคุณยุพาเล่าว่าได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วถ้าเป็นรถของผอ.หรือรถบ้านคนแถวเนี้ยปกติมันไม่เห่าเพราะมันจำเสียงรถได้แต่คืนนั้นเห่าแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแต่พอมาเจอศพผอ.ตอนเช้าแกเลยคิดย้อนไปว่าเอ๊ะหรือว่ามันมีคนนอกหรือคนแปลกหน้าขับรถเข้ามาหรือเปล่าเพราะหมามีการเห่าไล่หรือถ้ามีคนบอกว่าเอ๊ะหรือถ้าผอ.เดินอยู่ในบ้านก่อนจะมาก่อเหตุผูกคอแล้วหมาเห่าหรือเปล่าคุณยุพาบองเป็นไปไม่ได้เพราะหมาบ้านเขาเนี่ยอยู่ปากซอยมองเข้าไปไม่เห็นตอนผอ.เนี่ยผูกคอหรอกเพราะฉะนั้นความเป็นไปได้คือเอ๊ะรถคันที่เข้าไปตอนนั้นอ่ะมันเป็นรถของคนนอกที่ไม่ใช่คนแถวนี้หรือเปล่า
เออ อืม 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 หมาถึงมันเห่า
ใช่ค่ะ
อันนี้แหละฮะคือความแปลกฟังเสียงฮะ
ก็ได้ยินเสียงรถอะค่ะ
เป็นรถแกวิ่งเข้าออก
มันก็มีสองรอบอะค่ะ มันก็ห่างกันสักพักนึงอะค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่ารถใครมั่งอะนะ
เป็นเป็นเสียงวิ่งเข้าหรือเสียงวิ่งออก
มันวิ่งเข้าไปแล้วก็วิ่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะหมามันเห่า มันก็เห่าธรรมดาแบบ เพราะมันก็จะแปลกๆแบบว่ารถใครเข้ามาอะไรประมาณเนี้ย
เสียงเสียงรถที่เข้าไปนี่คือยืนยันว่าเป็นเสียงรถใหญ่
ก็เสียงปิกอัพอะ
อ่าแต่แต่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรถแกหรือเปล่า
จ้ะ พอรถ แถวบ้านก็จะวิ่งกันประจำอยู่แล้วอะค่ะ
แสแสดงว่าณณตอนนั้นเราก็จะไม่ชัวร์อีกว่า
ก็ไม่ชัวร์
ว่าว่าเสียงไอ้รถคันที่ที่ออกไปเนี่ยจะใช่รถแกไหมหรือเป็นรถใคร
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเราก็พอรถบ้านนี้ก็วิ่งกันเข้าออกประจำอยู่แล้วไงบางทีก็เลิกจากงานกันมามั่งอะไรเงี้ย
คือหลังจากที่เจอศพกันแล้วเนี่ยชาวบ้านแถวนี้ก็คือเข้าไปดูกันบางส่วนมันมีอะไรบ้าง
ดูแต่เขาไม่ให้เข้าไปใกล้เลยเขา
อ่า
กองเสื้อผ้าอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยนะ
พื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันมีคนนอกคนแปลกอะไรเข้าไปได้ไหมถ้า
ไม่
ไม่มี
ไม่มีเขาก็ไม่รู้จะเข้าไปเอาอะไรกันแล้ว มันอยู่ใกล้คลองแบบเนี้ย
ที่ญาติเขาสงสัยเรื่องของการโป๊เปลือยเนี่ย เคยเคยเห็นสภาพเขาแบบเป็นคนที่แบบ ล่อนจ้อนอะไรแบบนี้ไหม
ไม่อะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับตำรวจเนี่ยเขามีการกันพื้นที่รอบบ้าน
ค่ะ
ปรากฏว่าที่ทำงานตำรวจก็บุกไปตรวจเหมือนกันนะครับวันนี้น้องณัฐวุฒิของเราไปที่สำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเป็นที่ทำงานของผอ.รพินเราไปพบว่าห้องทำงานของผอ.เนี่ยคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่มีการเอาป้ายมาแปะแล้วก็เขียนว่าห้ามเข้า ตรงบริเวณหน้าห้องของผอ.เนื่องจากว่าทางพอถอจะขอเข้าพิสูจน์ในห้องของผอ.รพินนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเจ้าตัวทำงานเกี่ยวกับงบประมาณของเทศบาลถูกไหมครับ
ค่ะ
โดยวันนี้เนี่ยทางเพื่อนๆของผอ.เนี่ยเขาให้ภาพเราดูมันเป็นภาพสมัยที่ผอ.ยังมีชีวิต ก็คือที่ออกไปทำกิจกรรมใช่ไหมของทางเทศบาลเนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วเพื่อนๆก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ผอ.แกจะเปลือยกายแล้วไปผูกคอตายเนี่ยนะครับซึ่งเรื่องนี้เพื่อนๆทุกคนเองก็ยอมรับว่ามันผิดสังเกต
ใช่ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับพอวันนี้ทางตำรวจเขาก็เข้าไปเช็คที่ห้อง ข้อมูลอีกตัวหนึ่ง ที่ทีมข่าวเราไปตรวจสอบก็คือว่าผอ.ทำไมถึงขับรถเลยบ้านตัวเองสิบนาทีประเด็นอยู่ตรงสิบนาทีนะฮะอันที่สอง เราไปที่งานศพของผอ.คุณผู้ชมครับเราได้ข้อมูลมันจะมีบรรยากาศก็คือภรรยาของผอ.รพินบรรยากาศที่งานศพเห็นบอกภรรยาไปกระซิบข้างหูมันจะมีนาทีนี้นะฮะเพราะว่าหลังจากเอาศพผอ.รพินมาเสร็จสับเนี่ยภรรยาไปกระซิบข้างหูขวาของผอ.โดยคำพูดที่ภรรยากระซิบเนี่ยมีการบอกว่า คุณผู้ชมฮะใครทำคุณหรือใครเกี่ยวข้อง ขอให้ไปลากตัวมันมา
ค่ะ
ขอให้ความจริงได้ปรากฏและได้รับความเป็นธรรม อย่างที่คุณผู้ชมทราบลูกผอ.กำลังจะเป็นหมอผอ.แกดีใจมาก
ค่ะ
ไม่มีแรงแนวโน้มที่ผอ.จะไปฆ่าตัวตายสองผอ.กำลังจะไปสอบขึ้นเป็นปลัดใช่ไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผอ.เองเนี่ยกระตือรือร้นเรื่องนี้มาก และสามก็คือเป็นไปไม่ได้เลยที่ผอ.ซึ่งเป็นคนเนี้ยบจะเปลือยกายแล้วฆ่าตัวตายหรือจะไปอึรอบบ้านซึ่งมันเป็นเรื่องที่ตลกมากที่ย่าบอกเป็นไปไม่ได้ไอ้อึนั้นเนี่ยเขากำลังสว่าเป็นอึฆาตกรหรือเปล่าวันนี้สิ่งหนึ่งที่เมียบอกเราเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ ถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เจอศพ เราก็ถามทางภรรยาเหมือนกันบอกพี่ถามจริงๆนะมันมีเรื่องสงสัยเยอะเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าทำไมผอ.เองเนี่ย อยู่ๆศพผอ.ที่แขวนอยู่บนต้นมะยมเนี่ยเสื้อผ้าที่ใช้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่
อืม
ทางด้านภรรยาบอกอย่างแรกเลยครับกางเกงที่ใช้ผูกคอเป็นผ้าคีริ้ว
อืม
คุณผู้ชม คนเราจะฆ่าตัวตายด้วยผู้ชายที่ลักษณะเนียบตั้งแต่หัวจดเท้าอยู่ๆจะไปเอาผ้าคีริ้วมาผูกคอไหม อันนี้ที่เมียสงสัย
ค่ะ
ผ้าผูกคอเป็นผ้าคีริ้วนะฮะเราก็สงสัยอีกบอกพี่ นาวาพี่เนี่ยก็คือภรรยาเขาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือสงสัยเรื่องเกี่ยวกับเสื้อเสื้อที่มันมากองอยู่ตรงปลายเท้าคุณผู้ชมฮะขาสองข้างเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ยอยู่ในคอเสื้ออีกข้างหนึ่งอยู่ในแขนเสื้อทางคุณรักษิกรก็บอกว่าเสื้อนี้มันเป็นเสื้อแจกฟรี
อืม
ซึ่งเขาก็แปลกใจว่าฆ่าตัวตายยังไงทำไมเสื้อไปเสียบอยู่ที่ขาขณะเดียวกันในที่เกิดเหตุมันเจอเสื้อขาวแขวนอยู่กับ
อืม
กิ่งมะยมอีก
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเสื้อตัวนี้มันเป็นเสื้อที่สามีตากทิ้งเอาไว้นานแล้วสิ่งหนึ่งก็คือภาพท่อ พี วี ซี กับอุจจาระฮะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ภรรยาสงสัยตัวนี้ที่สุดเพราะภรรยาเข้าไปสำรวจรอบบ้านเหมือนกันไปเจอกองอุจจาระสามกองเป็นอุจจาระทิ้งเอาไว้หากคำถามก็คือเป็นไปได้ไหมท่านผอ.เมาเลยนั่งอุจจาระภรรยาบอกว่าเอาจริงถ้าเมาแล้วไปนั่งตรงนั้นนะลื่นตกน้ำไปแล้ว
เพราะมันใกล้แอ่งน้ำ
มันใกล้แอ่งน้ำเป็นไปไม่ได้ที่ผอ.เมาจะไปนั่งอึตรงนั้น
อืม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับอุจจาระของคนที่กินเยอะแล้วน้ำเยอะน่าจะเหลวแต่ตอนไปเจอคืออุจจาระมันค่อนข้างจะแข็งนะฮะยิ่งไปกว่านั้นเอออันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ที่ผมเล่าเรื่องอาลานดินที่บอกว่าตำรวจไปเจอว่าสัญญาณมือถือผอ.โผล่ไปที่ลานดินหลักฐานชิ้นใหม่อยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับสมาร์ทวอทช์
อืม
เปิดเพจขึ้นมาเต็มจอเลยครับทีมงานคุณผู้ชมดูตรงนี้ดีๆนะฮะนี่คือหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งซึ่งตำรวจกับภรรยาไปเจอว่าเวลาที่ผอ.ขับเลยบ้าน
อืม
อยู่ๆสมาร์ทวอทช์มันเกิดหายไปอย่างเงี้ยเหรอเมย์เวลาหายเหรอ
คือเวลาหายสัญญาณหายคือปกติเนี่ยนะคะการใช้สมาร์ทวอชเนี่ยคือถ้าเราถอดออกจากตัวหรือว่าเราปิดเครื่องเนี่ยสัญญาณมันจะหายแล้วมันจะกลับมาอีกครั้งได้ถ้าแบตไม่หมดนะคะก็คือเราเอามาใส่ไว้กับตัวเพราะฉะนั้นถ้าสัญญาณหายไปเวลาสิบห้านาทีแบบนี้ก็คือเป็นไปได้ว่าหนึ่งแบตหมดสองถอดออกจากตัว
ซึ่งแบตหมดเมียก็ยังไม่เชื่ออีกเพราะถ้าแบตหมดมันต้องเปิดได้กลับมาบ้านแล้วเหมือนต้องเปิดได้
ใช่ มันมันเปิดได้หลังจากกลับมาบ้านเขาก็เลยคิดว่าแบตอาจจะไม่หมด
อ๋อ
มันหายไปแค่ช่วงสิบห้านาทีแต่มันกลับมาออนได้ใหม่หลังจากช่วงเวลาห้าทุ่มห้าสิบหกนี่คือแปลก
เออ คือคุณผู้ชมฮะสมาร์ทวอทช์มันจะวัดเรื่องการเต้นหัวใจ
ใช่การเต้นหัวใจใช่ค่ะ
สมมุติว่าถ้าโดนฆ่าสมาร์ทวอทช์หัวใจคนเราเนี่ยสมมติจะโดนฆ่ามันจะเต้นถี่ถูกไหมฮะแต่สมาร์ทวอทช์ช่วงเวลาสงสัยเนี่ยดันดับเลย
อืม ใช่ มันดับใช่
ไม่มีข้อมูลตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ
มาอีกทีก็คือตอนติดแล้ว
ใช่
เฮ้ยนี้แปลกจริงฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนจะเรื่องลานดินไหนจะเรื่องสมาร์ทวอทช์มันจึงทำให้ภรรยากำลังสงสัยว่านี่มันคือเรื่องแปลกที่สุดยังมั่นใจมันมีสิ่งหนึ่งผมพูดได้มั้งคุณผู้ชมครับน้องนัทบอกว่าตอนที่ไปงานศพเนี่ยภรรยาเขาหลุดมาคำหนึ่งบอกว่าเขารู้ว่าใคร
อืม
แต่ไม่อยากพูดอะไรมาก
ไม่อยากอืม
คำถามก็คือผมเราไม่ไปเร่งรัดภรรยาเขานะถ้าภรรยาหลุดปากว่ารู้ว่าใครเนี่ย แสดงว่าศพเปลือยไม่ใช่ฆ่าตัวตายแน่ๆแล้วไหนจะสมาร์ทวอทช์ซึ่งเดี๋ยวติดไปในช่วงเวลาสำคัญเข้าใจว่าน่าจะดับแถวช่วงเนินดินหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ใช่ค่ะสอดคล้องกับเวลาที่ดับแถวช่วงเนินเนินดินค่ะ
ใช่ไหม <coughs> ช่วงเนินดินพอดีลองฟังเสียงคุณรัตติกรดิษทัพนะครับซึ่งเป็นภรรยาเปิดเผยเรื่องนี้ครับ
มันขาดอากาศหายใจมันก็ตีความหมายได้สองคำว่าทำเองหรือว่ามีคนทำอืมเพราะว่าแพทย์ไม่ไม่ไม่ก็คือเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
อืม
เจ้าตัวหรือว่าคนอื่นทำเพราะที่หลังมีดินเมื่อกี้นี้ที่ศพก็มีดินแล้วก็ที่เล็บ ที่เล็บก็มีมีมีดิน
ก็มี แสดงว่าตอน ตอนที่ดูร่าง
มีดินมีนิ่น มีมีคล้ายๆดินดินมันดำๆอะค่ะมันดำดำเมื่อกี้เนี่ยแบบเหมือนแกะๆอืม ไปตามคนมาทำไปทำใครทำเธอ บอกมา หรือว่าไปตามเขามาเอาเขามารับโทษ
แสดงว่าแม่ก็ยังเชื่อว่ามี
ใช่เพราะว่าทุกอย่าง ใครจะเอาผ้าคีริ้วมาผูกคอตัวเองเสื้อสีดำเป็นเสื้อละไอ้รัชกาลที่เก้ารักในหลวงซึ่งเขาจะไม่ไม่เอามา
ปลูกเลย
มาที่เท้าถูกไหมคะ
ครับ เพราะเป็นเป็นของข้าราช
อืม แล้วเขาก็ ไม่แก้ผ้าเออเมายังไงก็ไม่แก้ผ้า อืม
รอผลละเอียดใช่ไหม
แล้วเวลาเขาเป็นเกี่ยวกับลำไส้เขาจะถ่ายแบบนี่เขาจะถ่ายเหลวเนาะแต่อึที่หลังบ้านที่เจอมันเป็นอึแข็งสามกองถูกไหมคะแล้วลักษณะการอึ มันก็แบบเป็นเนิน slope อะถ้าคนเมาไปนั่งอึ ถูกไหมคะ คนเมาไปนั่งอึ
ก็ต้องรั่ว
มันก็ต้องแบบ มันเวลาจะยุกยืน
คุณผู้ชมครับ สิ่งหนึ่งที่วันนี้ภรรยาให้ข้อมูลมา คุณผู้ชมมันจะมีสิ่งที่เราถอดมาเป็นข้อๆเลยดีกว่าเนี่ยนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้น้องณัฐวุฒิของเราเนี่ยไปพิสูจน์อะไรบางอย่างซึ่งก็บอกว่าเออมันแปลกจริงย้ำนะฮะนาฬิกาเวลาดับ
อืม
ลานดินที่ผอ.ไปโผล่ทำไมสิบนาทีเปิดข้อพิรุธขึ้นมาเลยครับข้อที่หนึ่งครับเต็มจอครับ สิ่งที่ภรรยากำลังถอดรหัสให้ฟังว่าการตายของท่านผอ.มันแปลกก็คือสามีไม่มีนิสัยเปลือยกายนะฮะให้เมาให้ยังไงก็ตามแต่แกไม่แก้ผ้าเดินแน่ๆสอง
อืม
แผ่นหลังและซอกเล็บศพไปเจอดินสีดำ
ค่ะ
คุณผู้ชมมาร์คข้อสองเอาไว้ก่อนนะฮะ ไปเจอดินสีดำและสมาร์ทวอทช์ที่เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไปหยุดทำงานสิบห้านาทีในเวลาที่รถผอ.ไปจอดตรงเนินดินหลังอบจ.ไปเจอใครยังไม่รู้ข้อสี่ครับ อุจจาระปริศนาซึ่งเป็นลักษณะแข็ง
อืม
ขัดกับคนที่กินเยอะและดื่มน้ำเยอะ
ค่ะ
ซึ่งกำลังสงสัยมันคืออุจจาระใครห้าสัญญาณมือถือขับเลยบ้านไปหยุดตรงลานดินและไปตรงกับที่พยานบอกก็คือมีเสียงหมาเห่าและมีเสียงรถเข้าออกซึ่งถ้าผอ.มาหมาแถวนั้นมันจะไม่เห่าเพราะมันรู้จักผอ.เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ สิ่งที่ภรรยาให้ข้อมูลเอาไว้น่าสนใจก็คือว่า ดินที่ติดเล็บศพ ดินที่ติดเล็บศพ วันนี้ครับ เราก็เลยย้อนกลับไปที่ลานดิน
ค่ะ
และย้อนกลับไปที่บ้านผอ.สองที่ เราก็เลยไปเอาดินเนี่ยนะฮะเพราะศพเนี่ยดินติดที่เล็บ คุณผู้ชมครับความแปลกก็คืออันนี้คือตรง
ตรงลานดิน
ลานดินหลังอบจ.เลยบ้านสามร้อยเมตรจำได้อยู่นะแล้วก็มีภาพบ้านไหมเปิดภาพบ้านขึ้นมาชนกันไปสองจอเลยฮะ เราก็ไปเอาดินตรงที่บ้านมาเทียบเคียงกัน ปรากฏว่าเฮ้ย มันแปลกมาก แปลกยังไงครับเมย์
แปลกก็คือว่าจุดที่ลานดินที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีดำๆเนี่ยนะคะน้องณัฐวุฒิ
ลานดินคือซ้ายมือ
ซ้ายมือค่ะ
ซ้ายมือนะฮะ
น้องณัฐวุฒิไปลองดูและว่าลักษณะลานดินเป็นเป็นยังไงเขาบอกว่าตรงนี้มีการเผาเกิดขึ้นทำให้มีคราบเขม่าแบบนี้แล้วก็มันจะมีเนี่ยค่ะสีดำๆติดที่ซอกมือได้
อืม ก็คือเหมือนขี้เถ้า
ใช่
เหมือนขี้เถ้านี่คือตรงลานดินนะฮะซ้ายมือ
ใช่ เนี่ยค่ะ
ส่วนที่บ้านล่ะครับเมย์ขวามือคือที่บ้าน
ขวามือคือที่บ้านลักษณะของดินที่บ้านจะเป็นดินทรายซึ่งจากที่น้องณัฐวุฒิเนี่ยไปลองดูมาเนี่ย
อ๋อ
คือกำขึ้นมามันไม่ติดมือทรายมันจะเป็นสีขาวไงคะ ต้องเป็น
คุณผู้ชมครับ
อ่าเนี่ย
เพราะฉะนั้นนี่อันนี้ที่บ้าน
ทรายที่บ้าน
คุณผู้ชมสังเกตไหมที่บ้านดินไม่ติดเล็บ
อืมไม่ใช่
ขวามือนะฮะดินไม่ติดเล็บ
ค่ะ
ซ้ายมือดินติดเล็บ
สีดำ
แล้วคำถามศพดินติดเล็บ มันมายังไง ถ้าเป็นไปได้ไหมเกิดอะไรที่ตรงลานดินและผอ.สู้หรือไม่
ค่ะ
สัญญาณ มือถือไปโผล่ตรงนั้น
ลานดิน
สมาร์ทวอทช์ดับ ขี้ดินเนี่ยมันติดน่าจะติดมาจากลานดิน
แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะก็คือศพของท่านผอ.ที่มีการห้อยกับต้นมะยมอะค่ะที่เท้าทีมข่าวของเราก็ไปสังเกตด้วยว่าที่เท้าเนี่ยก็เหมือนกับว่า
โอ้โหแปลกจริง
ติดเป็นดินเหมือนกัน
เรื่องตรงบริเวณลักษณะ
ที่
สัญญาณมือถือที่มาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะที่ลานดินใช่ค่ะ
และที่ลานดินมันเป็นยังไงเมย์จะมีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะเนี่ยค่ะก็คือน้องณัฐวุฒิมีเปิดหน้าอธิบายมาว่าแต่ละจุดเนี่ยดินมันแตกต่างกันยังไงนะคะ
เพราะฉะนั้นเราจะเปิดหน้าตรงที่บ้านเกิดเหตุก่อนใช่ไหม
จุด อ่ะบ้านเกิดเหตุก่อนได้
บ้านเกิดเหตุนะฮะเพื่อให้ดูว่าลักษณะดินอ่ะบ้านเกิดเหตุก่อนครับ โดยวันนี้เนี่ยตอนที่ณัฐวุฒิไปถึงเนี่ยนี่อ่ะลองฟังดูฮะ
นะครับจุดที่พบร่างของผอ.ละพินเนี่ยนอนเสียชีวิตนะครับอยู่ใต้ต้นมะยมต้นนี้นะครับซึ่งจากข้อมูลที่ภรรยาให้เพิ่มเติมกับทีมข่าวช่องแปดในวันนี้พบว่าบริเวณด้านหลังนะครับแล้วก็ที่เล็บของผอ.เองเนี่ยมีดินมีทรายติดอยู่นะครับถ้าจากการสังเกตใต้ต้นมะยมนะครับจะเป็นลักษณะของใบไม้นะฮะซึ่งจะไม่มีดินและไม่มีทรายนะครับอันนี้จากจุดแรกที่พบศพนะครับส่วนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมมาดูกันก็คือว่าถ้าเกิดพูดถึงสภาพดินนะฮะบริเวณหน้าบ้านของทางผอ.เองนะครับดูด้านล่างเลยนะครับผู้ชมจะเป็นลักษณะดินผสมทรายนะฮะเป็นดินร่วนนะฮะแล้วก็จะมีเม็ดหินแบบนี้นะฮะนี่ลักษณะครับคุณผู้ชมนี่ นะฮะถามว่าถามว่าติดได้ไหมเนี่ยครับก็ติดได้แต่ถ้าถามว่าลักษณะเนี่ยครับจะเป็นลักษณะทรายมากกว่านะครับนี่คือลักษณะดินและฮะผสมทรายบริเวณหน้าบ้านของผอ.ครับ
ครับขณะเดียวกันอ่ะไปดูลักษณะดินที่ลานหลังอบจ
ค่ะ
ที่น้องณัฐวุฒิเนี่ยไปสำรวจเหมือนกันเนี่ยนะฮะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปซึ่งตัวณัฐวุฒิเองก็บอกดินตรงนี้พิเศษคือมัน
อืม
มีขี้เถ้า
มาหยุดบริเวณจุดนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีตามข้อมูลที่เราได้รับรายงานจากภรรยามานะครับซึ่งถ้าดูจากลักษณะดินของจุดนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะของดินเหนียวที่เพิ่งขุดมาจากทุ่งนานะครับจะเห็นว่ามีตอฟางข้าวเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะฮะเนี่ยลักษณะตอฟางข้าวแล้วก็ตอหญ้านะครับก็คือจะมีลักษณะถูกเอามาทับถมบริเวณจุดนี้แต่ถ้าหากดูดีๆนะครับเมื่อเทียบกับทางที่ภรรยาบอกกับทีมข่าวว่าในร่างของสามีเนี่ยมีลักษณะคล้ายดินดำอยู่ในเล็บอยู่บริเวณด้านหลังนี่ครับคุณผู้ชมถ้ามีการเทียบเคียงนะฮะคุณผู้ชมนี้เราไม่ได้มีการฟันธงแต่เนี่ยนะฮะนี่ มันเป็นลักษณะของการถูกเผาตอฟางนะครับหรือว่าหญ้าแล้วถูกทับถมเนี่ยฮะคือลักษณะเนี่ยครับดำเมี่ยมเลยนะฮะอันนี้คือผมลองเอามือไปสัมผัสดูถ้าผมเอาเล็บไปขูดเนี่ยฮะคุณผู้ชมนี่ก็คือเข้ามาอยู่ในเล็บตามที่ภรรยาบอกเลยนะฮะว่าเจอในร่างของผอ.ก็คือนี่ครับคุณผู้ชม เป็นสีดำเข้าไปอยู่ในเล็บนะฮะ
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นผอ.มือไปตะกายดินเนี่ย
อืม
มาตะกายดินตรงลานหลังอบจทำไมอ่ะไม่ต้องอ้อมค้อมผอ.เอามือมาสัมผัสดินตรงหลังลานจอดอบจเพื่ออะไรถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันวันนี้มันมีอันหนึ่งซึ่งเราเปิดภาพศพให้ดูไม่ได้นะฮะทีมงานขึ้นภาพนี้เต็มจอหน่อยสิ เรื่องดินจะเห็นแล้วแสดงว่าผอ.ต้องมาเหยียบที่นี่เหยียบดินที่ตรงลานจอดของอบจคุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วภาพศพของแท้เลยเนี่ยปลายเท้าของผอ.ซึ่งเราไม่ได้เอามาให้ดูนะฮะอันนี้เราทำเป็นหุ่นนะฮะปลายเท้ามันเลอะดินอะไรเม
มันเหมือนกับเลอะดินแบบสีคล้ายๆดำๆเหมือนกันนะคะคือจากที่ดูภาพศพ
ถ้าเทียบกับมือที่น้องนัทไปหยิบตรงดินลานอบจเอามาเทียบกันของจริงภาพศพเนี่ยคุณผู้ชมฮะเท้าผอ.เลอะเหมือนดินแบบนี้นะฮะ
ใช่
แล้วมือผอ.ในเล็บเนี่ยเหมือนจิกดินตรงนี้มา
ค่ะ
ผอ.ไปสัมผัสดินตรงนี้แสดงว่าต้องลง
อืม
แล้วกลับบ้านแล้วเป็นศพผอ.มาทำอะไร
อืม
นี่ฮะมันถึงมีขี้ดินติดที่มือที่เท้า อ้าวทั้งหมดนี้คุณผู้ชมฮะยังคงเป็นปริศนาอยู่เนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามดูก็แล้วกันว่าข้อเท็จจริงยังไงแต่วันนี้เราถามเรื่องเพื่อนด้วยความเคารพนะฮะผอ.ท่านจากไปแล้ว
ค่ะ
เราก็ถามเพื่อนตรงๆแหละว่าใช่เรื่องชู้สาวหรือเปล่า